สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอาผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคข้อสะโพกเสื่อมนะครับ แล้วก็ข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยมีลักษณะอาการอย่างไร สำหรับข้อสะโพกนั้นก็เป็นอวัยวะที่ใช้ในการช่วยพยุงและรับน้ำหนักตัว เมื่อเกิดภาวะข้อสะโพกเสื่อมก็จะมีอาการปวดเคลื่อนไหวลำบากทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ ทีนี้อาการเป็นอย่างไร อาการก็มักจะมีอาการปวดเวลาเดิน บริเวณรอบข้อสะโพกไปยังขาหนีบ รู้สึกว่าข้อสะโพกเนี่ยฝืดตอนเช้า หรือว่ามีเสียงภายในบริเวณข้อสะโพก สำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อภาวะข้อสะโพกเสื่อมก็ได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุ โดยเกิดจากความเสื่อมของร่างกาย สอง ผู้เคยประสบอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บโดยตรงที่ข้อสะโพก สาม ผู้ป่วยที่ใช้ยาบางประเภทเป็นระยะเวลานาน เช่นสเตียรอยด์ทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงบริเวณข้อสะโพกได้ และ สี่ น้ำหนักตัวมาก หรือเล่นกีฬาทำกิจกรรม หรือทำงานที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บต่อข้อสะโพกเป็นเวลานานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอลองสังเกตตัวตัวเองดูนะครับ ว่าเรามีลักษณะอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่นะครับ ก็ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีภาวะข้อสะโพกเสื่อมได้นะครับ